チャカチャカチャンチャンチャカチャカチャンチャンチャカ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 チャ。
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำมังงะเรื่องสาวน้อยไม้ขีดไฟ อืม The Little Match Girl ไอ้ใช่ชื่อภาษาอังกฤษใช่ไหม เขียนโดยอาจารย์ซานามิ ซูซูกิ แอ ล ซี ในไทยก็ Deck Press นั่นเอง เล่มใหญ่ผิดปกติอย่างนี้ Deck Press อยู่แล้วนะ ราคาปกเล่มแรก แปดสิบ บาท ด้านหลังก็จะเป็นไม่จำเป็นต้องการไม่จำเป็นต้องมีการเตรียมใจและความรับผิดชอบ เรื่องราวของผู้คนที่หลงระเริงในความเพ้อฝันของตัวเอง จากนิทานสาวน้อยไม้ขีดไฟสู่รูปแบบการ์ตูนสุด dark fantasy ใช่ dark fantasy ถือว่า dark พอสมควรเลยเรื่องนี้ ผมหาซื้อได้แค่เล่มหนึ่งนะ แต่ผมเชื่อว่า Deck Press มันต้อง เอ้ย Deck Press เขาต้อง พิมพ์มาเพิ่มอย่างแน่นอน เพราะว่าเรื่องนี้ไม่น่าทำให้ขาดตลาดได้นะ ถึงจะมีแบบช่วงหนึ่งที่อยู่ๆ Deck Press ก็พิมพ์เหมือนกดไทยมาแบบเล่มสองเล่มสามเล่มสี่พิมพ์มารัวๆเลย เรื่องนี้ผมเคยเห็นครั้งแรกที่ โอ เอส เขารีวิวกันนะ แล้วผมก็รู้สึกสนใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยรู้สึก คนคนนั้นจะชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้ จำชื่อได้แค่บางคนนะ รู้สึกคนคนนั้นอายุน่าจะพอๆพ่อผมเลยแหละ น่าจะชื่อเซียนนะ ที่อ้วนๆหน่อยอ่ะ ถ้าเจอก็อยากจับพุงเขาสักทีนะ ปกมันจะให้ความรู้สึกเป็นปกด้านนะ เป็นความรู้สึกที่แบบมันไม่เหมือนปกด้าน แต่ว่ามันคือปกด้านอะ แบบ เฮ้ย หรือเปล่าวะ มันใช่ปกด้านไหมอย่างเงี้ย รู้สึกแปลกๆนะเวลาจับอะ มันไม่เหมือนปกปกติทั่วไปอะ ไม่เหมือนเลยอะ ใครจับ ใครได้ลองจับเดี๋ยวก็รู้เองอะ โอเค ด้าน ด้านในปกก็ไม่มีอะไรมากนะ นอกจากตัวละครหนึ่งในเรื่อง ผมจะไม่สปอยเรื่องสุดท้ายกัน โอ้แม่มาละ ผมจะไม่สปอยเรื่องสุดท้ายกัน เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญนะ แบบตัวละครนี้จะเป็นแบบตัวละครที่มีบทบาทในเล่มต่อๆไปแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่ากว่าจะเป็นสาวน้อยไม้ขีดไฟ อาจารย์คนนี้วาดลายเส้นได้ดูมีเอกลักษณ์มากเลยนะ แบบไม่เหมือนใครเลยอะ เป็นตัวสไตล์จิบินะ เรื่องนี้จะให้ฟีลลิ่งประมาณวัยแห่งฝันอันงดงาม สามารถหาดูได้ที่ Netflix นะ ประมาณ ห้าสิบ นาทีจบ สาม เรื่องราว แต่ว่าเรื่องนั้น เรื่องสามเรื่องราวนั้นมันจะแบบประมาณว่าอบอุ่น อบอุ่นหัวใจนะ แต่นี้มันจะแบบทั้ง dark ทั้งอบอุ่นหัวใจ เรียกว่าครบรสมากกว่าวัยแห่งฝันนะ เพราะวัยแห่งฝันมันจะแบบได้แค่อย่างเดียว ก็คืออบอุ่นหัวใจ หน้าสีเป็นหน้าสีที่แปลกมากเลยเพราะเป็นหน้าสีที่แบบกระดาษแบบเดียวกับ หน้าสีมันให้ฟีลลิ่งแบบการ์ตูนที่ผมเคยอ่านสมัยก่อนอะ เดี๋ยวหยิบให้ดูตัวอย่างตัวอย่างแล้วกัน แบบอ่านตอนเด็กๆที่อ่านบ่อยๆนะเดี๋ยวไปหาแป๊บนึง ก็จะประมาณนี้มันให้ความรู้สึกแบบการ์ตูนประมาณนี้นะ ซึ่งเรื่องแบบการ์ตูนประมาณนี้ถ้ารวมกับมังงะของผมนะแบบ น่าจะมีเกินพันสองพันเล่มแน่นอนเพราะ ผมอ่านเล่มนี้มาแบบเรื่องแนวๆนี้แบบ ประมาณ อ่านมาตั้งแต่ หกเจ็ดขวบอะ แต่เรื่องนี้ไม่น่าจะออกตอนผมหกหรือเจ็ดขวบนะ ก็ไหนๆก็แนะนำเรื่องนี้ด้วยกันเป็นผลงานของคนไทย Kitty Candy Girls เป็นผลงานที่ออกแนวแบบโชโจหน่อยสาวน้อยหน่อยนะ แต่มันอ่านไม่เหมือนมังงะนะขวาไปซ้ายปะอันนี้ซ้ายไปขวา ผมไม่เข้าใจเหมือนกันตอนเด็กๆทำไมเวลาหยิบเรื่องนี้มันต้องอายแปลกๆนะทั้งที่เนื้อเรื่องออกจะสนุกนะ เออมาต่อต่อต่อคือหน้าสีมัน มันจะบอกว่ามันจะคล้ายอย่างนี้ก็ไม่เชิงนะ เนี่ยแบบ ฟีลลิ่งอันนี้มันจะลื่นกว่าแต่ว่าอันนี้มันแบบเหมือนกระดาษมังงะเลยอะ ตอนแรกผมก็นึกว่าคล้ายนะแต่ผมมาจับตอนนี้มันไม่คล้ายว่ะ นะครับหกร้อยห้าสิบห้าบาทกับแปดสิบบาท อืม เฮ้ยเรื่องนี้สนุกนะผมแนะนำสนุก พอไป เปิดมาภาพสีจะมี หนึ่ง สองหน้านะ เธอคนนี้จะเป็นตัวละคร หลักของเรื่องโลลิลินจัง ชื่อลินปะ หรือเปล่า จำชื่อไม่ได้ ไม้ขีดแห่งการเพ้อฝัน เพ้อฝันจะไม่เหมือนความปรารถนานะอย่างที่ลินจังได้พูด ผมจะเปิดแค่เรื่องแรกแล้วกัน จะพยายามเปิดแบบแค่เรื่องแรกนะ แต่อาจจะมีแบบเรื่องอื่นเข้ามาแบบในเรื่อง story อื่นเข้ามาแทรกด้วยนิดหน่อย ซึ่งจะเป็นไอ้หนุ่ม loser ขี้ฉานะ อิจฉาไอ้บ้านานาฟูจิ ซึ่งมีความเพ้อฝันก็คืออยากเนื้อหอมอยากมีฮาเร็มนะ เป็นความฝันของเราชายปกตินี่แหละแต่ว่า ไอ้เช่นนี่มันออกแนวแบบ loser สุดๆเลยนะ ซึ่งไม้ขีดแห่งความเพ้อฝันมันให้แบบความเพ้อฝันที่ผิวเผินไม่ได้ให้แล้วก็คงอยู่ตลอดกาล โอเคเจ็ดน้องชื่อลินถูกแล้วเป็นคนขายไม้ขีด ไอหนุ่ม loser นี่ก็จะขอคำขอตาม loser แบบเชี่ยๆปกติเลยนะ แล้วก็เพ้อฝันแบบจับปุ๊บเนื้อหอมมีฮาเร็มอะไรอย่างงี้ แต่ว่าคำพูดที่ลินจังผมบางทีผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแบบ ลินจังสื่อมากเท่าไหร่นะ แบบสินค้านี้สำหรับความเพ้อฝันไม่ใช่ความปรารถนาโปรดใช้อย่างระมัดระวัง นี่มันก็ถามความเพ้อฝันกับความปรารถนามันต่างกันไงวะ ลินจังก็ตอบให้การเตรียมใจค่ะ ปรารถนาไม่ใช่ปรารถนาหรอกครับเป็นเพียงแค่เพ้อฝันต่างหาก บะหมี่ถ้วยนี้คือความเพ้อฝันที่ถูกเติมเป็นให้เป็นรูปธรรมมันคืออะโวคาโดชีสนูโดล รสชาตินี้ไม่น่ามีจริงอะ อะโวคาโดรสชาติแย่สุดๆนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบตามอาหารญี่ปุ่นค่อนข้างหรูหน่อย ใครอยากลองกินมากุโระเอ้ยไม่ใช่ใครอยากลองกินอะโวคาโดไปลองกินในมากุโระได้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น มีสาขาที่เมกะนะผมไปกินบ่อยอยู่ อะโวคาโดกับชีสไม่คิดว่ามันน่าอร่อยอะไม่เห็นอร่อย แต่ว่าของที่เปลี่ยนเป็นรูปธรรมนี้มันจะอร่อยจริงๆหรือเปล่าเพราะถึงยังไงความเพ้อฝันนั้นเป็นสิ่งที่ขาดพลังจินตนาการ เนี่ยคือน้องลินจะพ่อพูดคำคมแบบแปลกๆที่เข้าใจยากๆนะ เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเข้าใจความหมายที่ ลินจังจะสื่อเท่าไหร่อย่างเหมือนของเออตอนนี้นะ นี่นะ เนี่ย ถ้ากินพาเฟตหมดไปแล้วจะสั่งเพิ่มมาใหม่ก็ได้นี่นะ อย่างคำประมาณเนี้ยผมพยายามนอนนึกมาหลายวันแล้วว่าแม่งจะสื่ออะไรกันวะแบบเรื่องนี้อ่านซ้ำมาประมาณสามสี่รอบเพื่อที่จะเข้าใจคำพูดของลินจังให้หมดนะแต่ว่า มันเข้าใจได้ยากอ่ะมันค่อนข้างที่อาจารย์คนนี้อาจจะติดสักนิดนึงนะ คำพูดแต่ละคำแบบเข้าใจยากสุดๆซึ่งเป็นคนในแบบใครอ่านมังงะที่แบบเป็นสายอ่านธรรมดาไม่ได้ซีเรียสอะไรน่าจะเข้าใจได้ยากนะ เพิ่งจะมีสี่เรื่องราวแบบ ไอเรื่องราวสามเรื่องราวที่เหลือผมเดาเอ๊ะสองเรื่องราวในเล่มนี้นะ ผมเดาตอนจบของมันไม่ออกเลย แต่ว่าไอ้สองสองเรื่องราวแรกอะเดาโคตรง่ายเห็นจุดจบไอ้เฮีย loser นี่เลยว่าแม่งสภาพจะเป็นไงนะ ฉันคือจักรพรรดิที่เพศหญิงทั้งหมดบนปฐพีหลงไหล โอ้โหอย่างที่พูดนะเพศหญิงหมาพุ่งใส่สิครับมึงไม่ได้บอกว่ามนุษย์เพศหญิงเนี่ยหรอ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ ก็หัวหน้าห้องคนที่พระเอกหลงรัก มาช่วยนะ หลังจากนั้นก็ฟาดหัวพระเอกไปหนึ่งที ตอนจบตอนนี้แอบน่ากลัวนิดๆเลยนะแบบ แอบรู้สึกกลัวนะ แต่ถามว่าเรื่องนี้ผมจะเก็บต่อไหมผมเก็บต่ออย่างแน่นอนนะเพราะแบบน่าสนใจสุดๆนะไอ้ยิ่งเข้าใจยากเนี่ยมันถึงน่าสนใจอะ ความเพ้อฝันของคุณเป็นเพียงเชื้อเพลิงเล็กๆเมื่อเทียบกับความปรารถนาของเธอที่เป็นดั่งกองเพลิงแล้วไม่มีวันชนะหรอกค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ ถุยขอให้มีความสุขก็พอ ยังไงเสียไม้ขีดนี่ก็เพียงแค่เชื้อเพลิงความเพ้อฝัน ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความปรารถนา ไม่มีทั้งความจำเป็นที่ ทั้งการเตรียมใจและความรับผิดชอบ ถึงกระนั้นหากยินดีล่ะก็ว่าไงเนี่ย น้องลินจังจะพ่อพูดอย่างเงี้ย ด้วยความที่ผมยังเด็กอยู่หรือเปล่าหรือผู้ใจผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่เข้าใจ ขนาดผมเด็กผมยังไม่เข้าใจเลย แต่ผู้ใหญ่ก็อาจจะเข้าใจนะไม่เข้าใจความหมายของลินจังสื่อเลยอะ แบบจะสื่อว่าอะไรวะใน Blue Period มันยังแบบเข้าใจได้ง่ายมากกว่านะแต่ละเรื่องราวมันแบบให้ความรู้สึกที่แบบน่าสนใจทุกเรื่องนะแต่เรื่องเชี่ยเรื่องแรกกับเรื่องแรกผมไม่รู้สึกสนใจเลยเพราะแบบเดาได้ทั้งเนื้อเรื่องและจุดจบของที่ไอเชีย loser นั่นจะโดนนะ อย่างที่ผมเคยได้พูดไปในคลิปอื่นก่อนๆผมไม่ชอบพระเอกแนว loser นะ อย่างซูบารุเป็น ถามว่า loser ไหมตอนที่อยู่โลกเดิมมันก็ loser แหละแต่หลังๆมันไม่ใช่ loser ไง แข็งแกร่งขึ้นดังหินผานะซูบารุ โอเคไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เรื่องนี้ผมให้
チャカチャカチャンチャンチャカチャカチャンチャンチャカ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 チャ。